โอ้โหพี่จะซื้อตรงนี้นะ
เดี๋ยวซื้อให้หมดเลยเนี่ยตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ
ตายละ ทำไมอ่ะ
ริมน้ำมาถึงตรงนี้เลย
ให้
เอาหมดเลยเหรอ
เพราะเมียผมอยากจ็อกกิ้งไงผมจะต้องซื้อที่ให้เมีย
โอ้
โอ้โห spoil เมียมาก
จ็อกกิ้งครับผม
ทำไมแบบรักเมียขนาดนั้นอ่ะ
ป๋อโอนไวไม่พอใจโอนเพิ่ม
พี่ นี่เจ้าของที่เขามาแล้วไง
จะซื้ออะไร
ซื้อที่ครับ
ผมจะซื้อที่ตรงนี้ครับผม
คุณเจมส์สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะเรา
สวัสดีครับ
เดินไปตรงนู้นนะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
บ้านคุณอยู่นี่ใช่ไหม
จะซื้อที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะคุยกับผมก่อนเพราะผมกว้านไปหมดแล้ว
ครับผม ฮะ
ถามจริง
ใช่ฮะเพราะว่าเมียผมจะหัดเล่นสกูตเตอร์
โอ้ย
แต่
เกทับใส่ซะงั้นเกทับใส่ครับผม
ถ้าพี่ป๋อจะเอา ผมจะขายต่อให้
นี่
<laughs> โอ้ย
เราต้องมาเยี่ยมบ้านเขาเ
ครับ
อืม
พราะเขาเป็นข่าวถึงขนาดว่าเวลาจะให้ของขวัญภรรยาเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นโฉนดที่ดิน
คือเมียผมเนี่ยกระเป๋าก็ไม่เอา
ครับ
นาฬิกาก็ไม่เอา
อ่า
จะเอาแต่กระดาษอย่างเดียว
โอ
เอาที่อย่าง
ชอบ
้โฉนด
เดียวเลย
ที่ดินชอบที่ดิ
โฉนดโฉนด
โอ้โ
น
มันก็ไฟบังคับคือเราก็
ห
อ๋อ
อยากจะให้เขาเพื่อเป็นหลักประกันว่าโอ้โหเขาอยู่กับเราเขาปลอดภัย
โอ้โห
ถามคำหนึ่ง
ครับผม
จริงไหมเขาบอกว่ามูลค่าที่ดินกับบ้านคุณเนี่ย
ครับ
80 กว่าล้าน
เกิน
แถวๆนั้นแหละแถวนั้น
โอ้ย
รวม
80 กว่าล้าน
สองแปลงนะ
เอ้ย
สองแปลง ประมาณนั้น
โอ้ยขนลุกอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
แล้วโอนให้เมียหมดด้วยอ่ะ
จริงเห
ใช่ฮะ
ภรรยาหมด
รอของภรรยาหมดเลย
เขารักไงเขารัก
ตายละมีอีกไหม
มีอะไร
ฮะ
เออ
มีผู้ชายอย่างนี้อีกไหม
แบบนี้เหรอเออ
ฮะ
อย่างนี้สมัยเราเด็กๆก็เป็นที่หมายปองของพวกเราไม่ใช่เหรอ
ไม่เหลือแล้วเหรอ เออแล้วเราก็เล่นละครด้วยกัน
แล้วทำไมไม่เอาเขาล่ะตอนนั้นอ่ะ
อ่ะอี ถามเขาเขาไม่เอาเนี่ย
ตอนนั้นไม่เอามันล่ะ
ฮะ
เราขอไปดูในบ้านเลยได้ไหมอยากไปเห็นความ
เอออยากไปดูแล้วอ่ะ
ยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวขอเชิญไปในบ้านเลยนะ
อลังการ
ไปกัน
ครับ
ไปครับ
อยากเจอสาวผู้โชคดีด้วย
เลย
<laughs>
ลมดีมากเลยอ่ะลมเข้า
บ้านนี้อยู่มานานยังครับเจมส์
อยู่มายังไม่ถึงปีเลยครับพี่ใช่
อ๋อเหรอ
อ๋อบ้านใหม่
หมู่บ้านนี้ดีมากเลยตอนโดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ย
แสดง
ครับ
มันสามารถออกกำลังกายวิ่งรอบเลคก็จะมีครอบครัวมาเดินมาวิ่งกันบรรยากาศดีมากคือทุกอย่างมินิมอลหมดยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่มินิมอล
อ๋อพระเจมส์
คือ
งบ <laughs> ใช่
<laughs> งบนี่แม็กซิมัม
มินิมอลครับมินิมอล
ก็คือเอาง่ายๆเอาบ้านเดิมมาทำเลย
ใช่ครับเดิมทีเนี่ยตัวบ้านมันจะพื้นที่ใช้สอยไม่เยอะครับก็เลยจำเป็นจะต้องต่อเติมผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาครับก็เลยทำสระไว้ซ้อมว่ายน้ำ
เหมือนที่ outdoor เขาใหญ่ดีเนาะชอบ
แล้วสระแบบ
ใช่ครับ
คือว่า
นี้ดีนะถ้าอยากว่ายจริงๆอ่ะ
โห
25 เมตรครับ25 เมตร
อ๋อ
เออ
ก็กำลังดีอะ
เขาเรียก
โอ้
ได้ว่าย
ว่า
กำลังดี
จริงๆ
ใช่เขาเรียก lap pool
ใช่ อะไรบ้าง
คำถามเฉพาะ
ครับผม
ครับ
ค่าสระว่ายน้ำหมดไปเท่าไหร่
ล้านกว่าบาทได้มั้ง
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทแหละ
ใช่ครับ
มาคิดราคากันเล่นๆไหมเห็นบอกว่าบ้านนี้เขาจัดเต็มทุกอย่างนะ
อันนี้ล้านกว่าบาทแล้วนะ
อันนี้ 1 ล้านกว่าบาทนะ
ล้านกว่าบาท
ใช่
ครับผม
ล้านกว่าบาท
ครับ
อ่ะไปต่อ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเจมอยู่วงการบันเทิงมานานนานนานควรจะได้แฟนเป็นคนในวงการบันเทิง
ดูขนาดดิ
แต่ปรากฏเอาไปได้รองเท้าของเขาแล้ว
ไม่ใช่
ไม่
เหมือนกันไงแต่เท้า
ก็เห็นรองเท้าเจมส์แล้วบอก
บอกว่ารองเท้าเหมือนกันเลยแต่ดูขนาดความใหญ่โตของเขากับของผมสิ
เขาตัวใหญ่ไง
แล้วมันหมายถึงอะไรใหญ่ล่ะ
เท้าไง
อ๋อเท้าใหญ่โอเค
มันเปรียบเทียบ
เออ
ดูดิดูหน้ามันดิ
เจมส์นี่เป็นหนึ่งในคุณเจมส์เป็นหนึ่งในตำนานนะ
เออ
เหรอ
สมัยเราเด็กๆเนี่ยเจมส์เป็นหนึ่งในตำนานนะ
หนึ่งในตองอูเหรอ
เออเหรอ
ไอ้นี่นะเจมส์เขาไม่
เหรอ
เดี๋ยวคุณเอาให้ชัด
ถ้า
โอ้
ตำนานอะไรคุณมดตำนานอะไรครับคุณเล่าหน่อย
ความใฝ่ฝันของกระเทย
ตำนาน ตำนานลาดพร้าว 15
ถ้าสมมติ เจมส์เข้าห้องน้ำปุ๊บกระเทยจะเต็มห้องน้ำตั้งแต่เด็กๆ
เหรอ
เฮ้ย
โอ้
ฮะ
เออใช่แต่
ย
เฮ้ยผมเคยได้ยินเขา
จริงเหรอ
อะไร
บอกว่าคุณนี่แข่งกันเลยสองคนเจมส์เรืองศักดิ์กับหลุยส์สกอต
เออ
ตำนานแห่งซอย15
เฮ้ยไปกันใหญ่แล้วเราคุยเรื่องบ้านกันดีไหมฮะ
มากเลยอ่ะ
ไม่ใช่
นี่พูดไม่เกรงใจสาวเลย
โถสาวมีผัวอย่างแล้วก็ช่างเถอะ
บ้าสาวไม่มีผัว
อ๋อสาวไม่มีผัวโสด
โอ้ โส
โสด
ด
ขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยนะครับ
ไปเชิญครับเชิญครับ
อันนี้เป็นห้องแรกนะครับ
อู
ส้วัสดีค่ะ
เอ๊ะและนี่ใครครับเนี่ย
อ๋อ
ไงบ้าง
อันนี้ เป็นน้องสาวครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยน้องสาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูก้อยครูก้อย
รู้จักพูดพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้อย
ครูก้อย
ภรรยาสุดสวย
ก้อยนะครับ
สามีคุณบอกว่าหนึ่งกระเป๋าคุณไม่เอา
ไม่เอา
เสื้อผ้าคุณไม่เอา
ไม่เคยขอเลย
คุณชอบกระดาษ
เอากระดาษ
คือไม่เอาคือไม่ขอ
ไม่ขอซื้อเอง
ซื้อเองเอามาเป็นแบบครุฑแดงดีกว่า
แดงด้วยนะ
ครุฑแดงครุฑแดงเบา
เล่าเรื่องที่ใต้หน่อยสิเขามีซื้อที่ใต้ให้ด้วยนี่ใช่ไหม
ๆล่าสุดวันเกิดก้อยใช่ไหมคะ
อ่า
ก็แค่เปรยๆว่าเอ้ยอยากมีบ้านริมทะเลเป็นความในฝันน่ะหลายเดือนนครศรีค่ะแล้วก็ไปเที่ยวทะเลบอกว่าอุ้ยริมนี้ริมหาดนี่สวยมากเลยพี่เจมส์เขาปักขายอยู่นะว่าขำๆถ้าวันเกิดน้องอ่ะน้องเอาแบบนี้
อืม
อ่ะก็
คำนั้นเท่าไหร่อ่ะลูก
ไม่คือขำๆคือเราอ่ะไม่ได้คิดว่าเขาจะซื้อ
อืม อ่า
ก็คือพูดไปแบบนั้นน่ะว่าถ้าวันเกิดน้องอ่ะน้องเอาแบบนี้นะ
อ่า อ่าอ่า ครับ
ปรากฏว่าเฮียแกไปจัด รวมทั้งหมดคือสี่ผู้ขายอะค่ะ
ใช่
อ่า
เพื่อให้มันรวมมาเป็นแปลงเดียวอะแปลงเดียว
ไอ้ที่ปักขายปักแปลงเดียวนะ และอีก3แปลงไม่ได้ปักคุณคิดดูเลยว่าถ้าคุณจะไปซื้อที่ที่เขาไม่ขายอ่ะ
ไม่ได้ปัก
คุณต้องไปหว่าน
เออเออ
ใช่
ล้อม
เออเออ
เขาไม่ได้ด่า
ใช่
เออ
เขาก็เต็มที่อ่ะ
เพื่อวันเกิดเมีย
เขาจะฟาดเลยแหละ
เขาก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
วันเกิดพอดี
ใช่ค่ะ
จัดให้
จัดให้
ทั้งหมด
ก็ประมาณ
<laughs>
ก็เท่าอายุผม
นี่
โอ้คุณเจมส์
ไปให้กลับบ้านว่าไม่อยากคุยด้วยแล้ว
เดี๋ยว
อาร์ตทนไม่ไหวแล้ว
ก่อนคุณป๋อ
ครับผม
เราเดินไปด้วยเราเดินไปด้วยอยากไปดูมุม
โอเค
คือ
อื่น
มีแรงทำงานไป
ผมฟังแล้วผมหมั่นไส้คุณเจมส์มากเลยอ่ะ
โอ้โห
เขาดูรักเมียมากเลยมันทำให้ผู้ชายคลั่งรักอย่างเรามันดู
แหม
drop ไปอ่ะ
โอ้
ขนาดนั้น
นี่ไง
ในขนาดนั้น
เฮ้ยแต่ห้องนี้ดูดีนะ
เราเรียกว่าห้อง family
ครับ
นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนก็เลยจะจำลองที่เล่นดนตรีมาไว้ตรงนี้เลย วันดีคืนดีนะฮะเราก็จะเป็นนักดนตรี
อ่า
นะครับ เมียเราก็เป็นเด็กเอ็น
รับอะไร รับอะไรคะ
อ๋อ อ๋อ เมียเป็นเด็กเอ็น
เมียเป็นเด็กเอ็น
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกก็เด็กเสิร์ฟ
ชงคนนี้ชง
นะฮะเราปุ๊บเล่นเล่นเล่นไปปุ๊บอ่ะเราเริ่มรู้สึกเริ่มกึ่มๆแล้วเราก็ชวนเด็กเอ็นเข้าห้อง
อ่ะโอ๊
เห็นไหมครับเงินทุกบาทอยู่ครบ
เอ้ย
เห็นไหมครับ
พี่เจมส์ฉลาดมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปเสียเงินมากเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนใช่ไหมครับ
พี่ว่าเอาโคมไฟออกนี่เผื่อเด็กเอ็นขึ้นข้างบนได้นะครับจะได้ดิ้นแดนกันข้างบน
อันนี้เดี๋ยวนี้หนักแล้วนะหนัก
เดี๋ยว ไอ้ที่คุณพูดเนี่ยคุณคิดว่าเป็นเรื่องใหม่เหรอ
<laughs> ผมทำไปแล้ว <laughs> นี่โซฟานี่
อ่ะโซฟาค่ะโซฟา
ที่ว่าสั่งทำไซส์ใหญ่
อ๋อโอเค ก็เป็นโซฟาเขาเรียกว่าเป็น oversize
ไซส์ใหญ่มาก
เขาบอกโซฟานี่เฉพาะโซฟาเนี่ย
นอนได้ 5 คนนะ
ครับ
โซฟาเท่าไหร่ใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้อันนี้มันเป็นหนัง
โอ้โห
วัวนำเข้าฝรั่งเศส
นำข้าว
ฮะ
ปะ
4ได้
ประมาณ 400,000 นะ
400,000ก็โอเคอะกับ 400,000เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับที่บ้านเราเนี่ยนะครับนอกจากนั่งสบายเราจะเน้นเรื่องสปริงเนี่ยต้องดี
อ๋อสปริงต้องดี
ต้องดีฮะ
คุณเนี่ยใช้คุ้มเลยอ่ะ
คุณเจมาคิดในแง่นั้นตลอดเลย
ทำไม
เอาแล้วเวลาลูกเรานอนน่ะ
เราอะ เฮ้ยคุณลองมานั่งดิจริงๆมันนิ่มมันนิ่มมันนิ่มจริง
เวลาลูกนอนเขา นิ่มหลัง
ลูกนอนน่ะสปริงมันต้องสบายสิ
ๆผิวสัมผัสนี่มันเย็นเจี๊ยบ
อาร์ตลองดิกระโดดลงไปดิดูดิสปริงเขาดิ
อาร์ต แอร์มันก็เย็นดูดิ
อุ้ยมดดำ
นี่ยังไม่หมดแค่นี้พื้นที่ชั้นหนึ่งเขาเยอะเขาไม่ให้นั่งจ้ะ
นั่งได้นั่งได้ได้ได้
ไป
ขอไปอีกห้องได้ไหมฮะ
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยน
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่เดี๋ยว นี่เขาเป็นครูไม่ใช่เหรอฮะ
เป็นครู
แล้วเจมส์เนี่ยพาผมไปเรื่องนั้นตลอดเลยอะ
เป็นครูเขาก็ต้องทำกันบ้านด้วยพี่
ใกล้โรงเรียนลูก
สอนสุขศึกษา
ประมาณ20 นาทีถึงแล้ว
โอ้เขาสอนสุขศึกษา
อันนี้ก็มีมุมนั่งเล่นอีก
โซนแบบดูทีวีของคนในบ้านอะไรเงี้ยตรงนี้แหละ
โอ้แต่มุมนี้ดีมากนะโอ้ดูดิมุมแบบว่ามุมทาน
ดี
ใช่โอ้ว่ามันได้คนละ
ข้าว
feel ไงอันนี้ก็แบบ
อ๋อสระว่ายน้ำมาถึงนี่เลย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มองสระว่ายน้ำ
คือตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยแสงดามาดีแสงมาลูกจะตื่นตัวลูกจะแบบว่าอ่านหนังสือทำการบ้านได้ดี
ลูกตื่นตัวเลยเหรอกลางวัน
ไม่ใช่คุณอาร์ตจะบอกให้
ลูก
ไม่ใช่เดี๋ยวลาทุกคนเลยครับผมว่าเทปนี้ออกอากาศไม่ได้
แล้ว ตีท้ายครัว